อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อมาพบกันในช่วงตอนบ่ายเด้อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกห้า ตรงกับวันศุกร์นะครับผมก็เหมือนเดิมเนาะในคลิปนี้ก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับสมาชิกทางช่องได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางกันอีกแล้วนะครับในในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลของเด่นล่างเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี นะครับเชฟต้นคนเชียงใหม่เนาะเด่นล่างทรัพย์ทวีคูณนะครับ แอดกิ่งขนมปักกิ่งแล้วก็จะมีข้อมูลของ Run up หรือวิ่งบนแอดกิ่งกันอีกด้วยนะครับเอาละไม่รีรอไม่รอช้าเรามาเริ่มที่สูตรแรกของเราเลยนะครับ ซึ่งสูตรแรกของเราก็จะเป็นของแอดเฟกเนาะแอดเฟกนี้ก็ไม่เห็นมาแล้วเนี่ยหลายงวดเลยนะครับผมก็ งวดใหม่เนาะในงวดนี้นะครับขอให้เข้าปังๆเฮงๆเลยนะครับวันที่สองพฤษภาคมหกห้านะครับมีชุดมีชุดสองตัวบนนะครับผมทั้งหมด ห้าชุดด้วยกันเด้อนะครับมีหกหนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองแปดและก็ศูนย์ห้านะครับชุดล่างนะครับอัดหนักๆไปเลยคือศูนย์เก้าเม็ดเดียวนะครับจากแอดเฟกจัดให้ในงวดนี้นะฮะเอาละใครที่รอชมอยู่นะแอดเฟกก็ นำข้อมูลมาแบ่งปันให้พี่เรียบร้อยแล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเฟกด้วยเด้อ ต่อไปนะครับจะเป็นของลงเสริมเนาะนะฮะชุดล่างเม็ดเดียวเน้นๆนะครับอ่าก็ในงวดนี้ให้มาที่เจ็ดเก้าเนาะนะครับเน้นๆตัวเดียวนะครับเอาละเจ็ดเก้าจะมาเต็มๆตรงๆหรือไม่ติดตามกันเด้อจากลุงเสริมขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ต่อไปเป็นของแอดหนุ่มตาคลีนะครับเป็นชุดเลขวิ่งแล้วก็ชุดสรุปฟันธงให้เนาะนะฮะชุดบนนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็อ่าไม่เข้าบนแต่ไปลงล่างแปดเนาะเลขวิ่งนะฮะ แต่ถ้าตามสูตรนั้นก็ผิดนะครับเพราะว่าสูตรนั้นเป็นวิ่งบนนะครับมาแก้ตัวใหม่งวดหน้าวันที่สองพฤษภาคมหกห้านี้นะครับเลขวิ่งบนคือศูนย์เม็ดเดียวเน้นๆนะครับแล้วก็ชุดฟันธงเนี่ยทั้งหมดหกประตูด้วยกันเนาะก็คือศูนย์ สาม หก จนถึงหก สาม ศูนย์นะครับแล้วก็ชุดกันเบิ้ลเนี่ยศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้ ศูนย์ ศูนย์หกศูนย์ และ ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ชุดรองนะครับก็จะมีทั้งหมด สาม ชุดด้วยกันเนาะนะครับก็คือ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สามศูนย์เจ็ด และ หกศูนย์ห้า นะครับจาก แอดหนุ่มตาคลีนะใครที่รอชมสูตรอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้ดูเลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นของ สิบ เลขขายดีประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้านะฮะจากแม่จำเนียนลอตเตอรี่นะครับอ่าก็งวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าให้ ผิดหรือว่าให้หลุดเนาะนะครับมาแก้ตัวใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้เนี่ยก็จัดอันดับ สิบ เลขขายดีนะครับ ก็จะมีอันดับที่หนึ่งคือ สองเก้า นะครับอันดับที่สองคือ แปดเก้า และอันดับที่สามคือ หนึ่งเจ็ด นะครับแล้วก็จะมี ห้าเก้า เจ็ดเก้า หกห้า เจ็ดสาม สองห้า เจ็ดแปด และ สองศูนย์ ตามลำดับตั้งแต่อันดับที่หนึ่งจนถึงอันดับที่สิบนะครับอ่าสิบเลขขายดีของแม่จำเนียนลอตเตอรี่นะครับผมใครที่ชอบนะก็เซฟข้อมูลเอาไว้ดูเลยขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูต่อที่ข้อมูลของสิบหน่วยบนอาจารย์รัชนกมีโชคนะฮะก็นะครับน่าจะเป็นสูตรใหม่เนาะใช้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับสำหรับงวดที่สองพฤษภาคมหกห้าเนาะ อ่าก็จะมีเด่นสิบหน่วยบนคือหนึ่งแล้วก็เจ็ดนะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรเด่นสิบหน่วยบนเนาะงวดที่ผ่านมาก็ ห้าลงล่างนะครับมาแก้ตัวใหม่นะครับเด่นสิบหน่วยบนคือหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับเอาละหนึ่งนะฮะจะมาหลักสิบ อีกหรือไม่หรือจะไปหลักหน่วยนะครับติดตามกันจากอาจารย์รัชนกมีโชคทั้งสองสูตรนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังมันหมานเด้อขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ต่อไปเป็นของ Run Up หรือวิ่งบนนะครับจากแอดเก้บารมีพ่อแก่ นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็เจ็ดกับแปดเนาะแปดเป็นลงล่างซะงั้นนะครับก็มาแก้ตัวใหม่นะครับวันที่สองพฤษภาคมหกห้านี้นะครับ เลขเด่นบนคือสามเลขเด่น อ่าเลขรองบนคือสี่นะครับเด่นสามรองสี่เด้อนะครับจากแอดเก้ Run Up หรือวิ่งบนนะครับเอาล่ะใครที่รอชมสูตรนี้อยู่นะครับผมก็เสียบข้อมูลเอาไว้เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูต่อที่ข้อมูลนะครับของ หลักร้อยบนนะครับหลักสิบบนและหลักหน่วยบนพร้อมเด่นล่างสองสูตรจากทรัพย์ทวีคูณเนาะ นะครับก็มีหลายท่านนะครับผมคอมเมนต์เข้ามากันเต็มเลยนะครับก็จะมาลงให้ตามคำขอเนาะซึ่งหลักร้อยบนงวดที่ผ่านมาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมว่า ให้มาจริงและก็ให้เข้าจริงไหมเนาะแต่มาดูงวดใหม่นะครับก็เห็นข้อมูลมาก็จะนำมาแบ่งปันให้นะครับหลักร้อยบนนะครับก็มีห้า หกแล้วก็เจ็ดเนาะปักหลักร้อยเท่านั้นนะครับอีกสูตรหนึ่งจะเป็นสูตรหลักสิบบนนะครับอ่าก็ จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สี่แล้วก็แปด นะครับผมก็ทั้งหมดห้าตัวด้วยกันเลยนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตรหน่วยบนเนาะห้าชุดเหมือนกัน ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม ห้าแล้วก็แปดนะครับอ่าก็สูตรนี้เป็นสูตรเก่าเนาะน่าจะน่าจะเดินดีอยู่นะครับแต่งวดที่ผ่านมาผิดพลาดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะอ่าก็ถ้าใครชอบสูตรไหนนะครับรักสูตรไหนก็เซฟข้อมูลเอาไว้ดูนะครับส่วนสูตรเด่นล่างนี้นะหลายท่านนะครับก็ รอกันอยู่เนาะนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่งนะครับก็เข้าเต็มๆเลยไปที่ห้า นะครับหลักสิบของสองตัวล่างเนาะงวดใหม่นี้วันที่สองพฤษภาคมหกห้านะครับเด่นล่างคือห้า หกแล้วก็เจ็ด เหมือนเดิมกับงวดที่แล้วเลยนะครับอ่าจะมาห้าอีกหรือไม่หรือจะมาหกกับเจ็ดนะครับติดตามกันนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับผมจะเป็นสูตรเด่นบนล่างนะฮะสองตัวบนล่างเนาะ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเข้าแปดไปที่หลักหน่วยล่างนะครับอ่าก็ออกไปที่ล่างคือห้าแปดเด้องวดใหม่งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมหกห้านี้นะครับเด่นสองตัวบนล่างคือศูนย์กับหนึ่งนะครับอ่าเด่นสองตัวบนล่างคือศูนย์กับหนึ่งนะครับผมใครใครที่ติดตามอยู่เนาะก็เซฟข้อมูลเอาไว้ดูเลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากทรัพย์ทวีคูณทุกๆสูตรด้วยนะครับ มาดูต่อที่ข้อมูลนะครับจากเชฟต้นคนเชียงใหม่เนาะ นะครับอ่ารูปหล่อๆเจ้านี้เนี่ยก็งวดที่ผ่านมานะครับ วันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมานะครับเข้าเต็มๆเลยไปที่ห้าแปดล่างตรงๆเลยเด้อนะครับอ่ามาลุ้นกันใหม่งวดหน้าวันที่สองพฤษภาคมนะครับเลขวิ่งคือ รูดเก้ารองหกนะฮะรูดเก้ารองหกนะครับอ่าก็จะมีชุดสองตัวนะครับบนล่างทั้งหมดแปดชุดเนาะก็จะมีเก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าหก เก้าสี่ หกสอง หกสี่ หกสามและหกเจ็ดชุดการคือสี่เจ็ดและสี่สี่นะครับสามตัวบนนะครับก็จะมีหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าหกแล้วก็หนึ่งเก้าสี่นะครับจากเชฟต้นคนเชียงใหม่นะครับแล้วก็นะจะเป็นของแม่แจ็คกี้ด้วยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาแม่แจ็คกี้นี้ก็ ผิดพลาดเนาะเข้าเฉพาะเชฟต้นเท่านั้นนะครับมาแก้ตัวใหม่งวดหน้าวันที่สองนี้นะครับเลขวิ่งคือสามเลขรองคือสองนะครับวิ่งบนล่างเด่นสามรองสองเด้อ แล้วก็นะครับสองตัวบนล่างมีสาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม เก้า สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ดและสอง เก้าชุดกันคือสาม หนึ่งนะครับสามตัวบนก็จะมี ศูนย์ สาม สอง หก สอง สี่ ศูนย์ สาม เจ็ดและเจ็ด สาม เก้านะครับ แม่แจ็คกี้จัดให้ในงวดนี้ชอบเชฟต้นหรือแม่แจ็คกี้ก็เลือกเอาเลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลทุกๆสูตรด้วยนะครับ แล้วก็มาดูต่อนะครับที่ข้อมูลนะครับจากแอดกิ่งขนมปักกิ่งเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาล่าสุดวันที่สิบหกเมษายนเนาะเข้าเต็มๆไปที่เก้าหนึ่งแต่เป็นตัวกลับของสองตัวบนเนาะ นะครับแล้วก็ชุดสามตัวนี้ก็พลาดแค่แต้มเดียวนะครับเฉียดเจียดนะฮะงวดใหม่มาดูเนาะวันที่สองพฤษภาคมหกห้านะครับเลขฟันไปที่สี่รองไปที่ห้านะครับเลขฟันสี่รองห้านะครับสองตัวบนล่างก็จะมี สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้าและห้า ศูนย์นะครับสองตัวอ่าสามตัวบนนะครับผมทั้งหมดก็ สิบหกชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่สอง สี่ เจ็ดจนถึงศูนย์ ห้า ศูนย์ตั้งแต่สอง สี่ เจ็ดจนถึงศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับจากแอดกิ่งขนมปักกิ่งเด้อใครที่รออ่ารอสูตรนี้อยู่นะครับก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกิ่งขนมปักกิ่งด้วยเด้อ ต่อไปนะครับก็เป็นของอ่าเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี นะครับเป็นสูตรเด่นล่างสี่ตัวเนาะนะครับช่วงหลังๆมานี้นะฮะก็เข้าบ่อยเลยนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่ห้าหลักสิบของสองตัวล่างเนาะล่างเนี่ยออกมาที่ห้าแปดนะครับมาดูงวดใหม่ซิใครที่รออยู่สูตรนี้อยู่ใครที่รอคอยมารับชมพร้อมกันนะครับวันที่สองทับห้าทับหกห้านะฮะเด่นล่างคือเจ็ด หก สามแล้วก็ห้านะครับสี่ตัวด้วยกันชอบเลขไหนนะฮะเจ็ด หก สามหรือห้าก็เซฟข้อมูลเอาไว้ เป็นในทางในงวดต่อไปเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี ด้วยนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดก็มีเพียงเท่านี้เด้อนะครับขอขอบพระคุณทุกทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดนะครับขอขอบพระคุณมากมากเลยขอให้ร่ำรวยเงินทองรับทรัพย์ตลอดทางปีหกสิบห้าเนาะ นะครับก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม